สวัสดีค่ะหนามเตยนะคะ วันนี้หนามมานำเสนอเครื่องปิดฝากระป๋องแบบอัตโนมัตินะคะ เครื่องรุ่นนี้จะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆ ก็คือว่าจะไม่มีคันโยกด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาค่ะ เครื่องรุ่นนี้สามารถตั้งเวลาได้ในการปิดฝากระป๋องตั้งแต่ หนึ่ง วิถึง สิบ วินะคะ ตัวเครื่องตัวนี้มีระบบล้อเลื่อน ซึ่งการใช้งานจะค่อนข้างง่ายสะดวกนะคะ แล้วก็ในการใช้งานเครื่องรุ่นนี้ ลูกค้าสามารถใช้งานง่ายสะดวกรวดเร็ว เนื่องจากว่ามีการรองรับกำลังการผลิตอยู่ที่ ห้าร้อย กระป๋องต่อชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวหนามจะมาสาธิตการใช้งานเครื่องรุ่นนี้ให้ลูกค้าดูนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจเครื่องปิดฝากระป๋องรุ่นอัตโนมัติ สามารถมาทดลองบรรจุได้ที่โชว์รูมศรีนครินทร์นะคะ ศูนย์การค้าธัญญาปาร์คค่ะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก เก้า สอง แปด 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 นะคะ ขอบคุณค่ะ